วัยรุ่นมีพฤติกรรมเสี่ยงมาก เนื่องจากต้องการความสนุกสนาน ตื่นเต้น ท้าทาย อยากรู้ อยากเห็น อยากลอง ต้องการเป็นที่ยอมรับของตนเอง มีพฤติกรรมเสี่ยงมากขึ้น แต่ขาดสติคิดยั้ง ไตร่ตรอง และการควบคุมตนเอง เหมือนกับการอยากลองของฉันในชีวิตมัธยมปลาย
เฮ้ย นั่นไงเพื่อนใหม่
ใช่คนที่ครูที่ปรึกษาเราพูดถึงหรือเปล่า
ไปทักทายเพื่อนใหม่กัน
ไป
ป่ะ
เธอชื่ออะไร ทำไมเธอได้ย้ายมาเรียนโรงเรียนนี้
เราชื่อครีม พอดีเรามีปัญหาจากโรงเรียนเดิมก็เลยได้ย้ายมาเรียนที่นี่
ปัญหาเรื่องอะไร
เรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดนั่นแหละ เฮ้ย เธอพอดีเราลืมของไว้บนห้องนะ ไปเป็นเพื่อนเราหน่อยสิ
เดี๋ยวเราไปเป็นเพื่อนเอง เธอพาเรามาห้องนี้ทำไม
อ๋อเรามาเอาของน่ะ เออเข้ามาเถอะนะความเอาของเฉย
ไหนอะของเธอ
ๆเธอรอเราแป๊บนึงนะ
เฮ้ย แกทำอะไรอะ
ลองดูไหมล่ะ
ต้องใจช่วยกัน เฮ้ยพากันทำอะไรน่ะ มันไม่
นี่เธอจะไปชวนเพื่อนทำแบบนี้ไม่ได้นะ
รู้ไหมว่าเป็นสิ่งไม่ดี
เฮ้ยแกเราไม่ได้ตั้งใจ เราแค่อยากรู้อยากลองอ่ะ
ต่อไปนี้สัญญากับเราได้ไหมว่าจะไม่ทำอีก
โอเค เราสัญญา
สัญญา
นี่แหละ คือการอยากรู้อยากลองของฉันในช่วงชีวิตมัธยม คนเราอยากรู้อยากลองในทุกๆเรื่อง แต่อย่าลืมว่าควรอยากรู้อยากลองในทางที่ถูกต้อง
บางครั้งการเกิดปัญหายาเสพติดมาจากหลายสาเหตุ จึงต้องสร้างค่านิยมใหม่ สร้างความมั่นใจ ให้เขารู้สึกดีกับตัวเอง ให้เขาได้สนุก โดยพยายามหากิจกรรมต่างๆ มาใช้ เพราะสิ่งเหล่านี้ทำให้คนมีสังคม มีร่างกายแข็งแรง มีสุขภาพจิตดี และไม่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด พระดำรัสทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานโครงการ To be Number One
Motion Elements. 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 Motion Elements.